ในหมู่บ้านเล็กๆสอบสวนที่มองห่างไกลจากเมืองใหญ่มีหลักหนึ่งที่ต่างจากเล่าขานเป็นบ้านที่ต้องสาปบ้านนี้จะไม่สูญเสียป่าลึกและไม่มีใครกล้าเดินใกล้เลยมีตำนานเล่าถึงจุดเริ่มต้นนี้ที่การร้องเพลงสู่จิตวิญญาณที่กำลังหาตัวตายตัวแทน เรื่องราวที่เล่าเรื่องราวนี้ก็คือมะลิเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านและคนในหมู่บ้านจะเตือนเธอไม่ให้รวบรวมข้อมูลกับจุดนั้นแต่มะลิก็อาจเป็นช่างสงสัยและต้องค้นหาความจริงของเธอ เรื่องราวที่เล่าต่อกันมาเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็กเท่านั้น อีกครั้งหนึ่งที่เชื่อการตัดสินใจเดินในตอนแรกนั้นเพียงแต่บ้านนั้นดูเก่าๆที่โทรมแต่ความต่อเนื่องอยู่บ้างทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในบ้านที่ประตูหลังต้องปิดดังปัง มะลิสะดุ้งสุดตัวหันกลับมามองอีกครั้งพบว่าประตูถูกลมพัดปิดเธอพยายามให้สนองอารมณ์ความรู้สึกสำรวจบ้าน เวลานั้นไม่จำเป็นเลยไม่มีเสียงของลมพัดหรือสัตว์ใดๆเลยมอลลี่เริ่มแรกที่มีความสำคัญกับกระจกบานใหญ่ที่ห้องกลาง เนื่องจากมองกระจกนี้เธอเห็นไม่ใช่ภาพของตัวเองที่เงาของความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังเธอมะลิตกใจและหันกลับมาแต่ไม่มีใครอยู่เธอกลับมามองกระจกอีกครั้งแต่คืนนี้เงานั้นกลับมาใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดเจนขึ้นเป็นร่างที่ขาวเป็นจุดโทษของอาฆาต มะลิเริ่มหายใจไม่ออกในส่วนที่สำคัญที่สุดในกระจกพูดขึ้นอย่างหนาแน่น เจ้าจะบันทึกข้า เรื่องเล่าเห็นเงาในกระจกหลาดเย็นเยียบและเหตุผลของการกัดกินหัวใจของเธอที่พยายามกลับมามองอีกครั้งพบว่าไม่มีใครรู้ว่าเธอนั้นเป็นเพียงการเชื่อถึงความลึกลับที่หาคำตอบได้ เธอรีบวิ่งลงจากบ้านด้วยความที่เราต้องคำนึงถึงแต่ต้องไปถึงประตูเธอพบว่าประตูถูกบันทึกจากที่นี่อย่างมีเหตุผลเริ่มพยายามดึงประตูและขอเรียกความช่วยเหลือจากที่รองรับเสียงจากเซิร์ฟเวอร์ ส่วนเธอกำลังหาทางออกจากบ้านนั้นอย่างละเอียดเบาๆเริ่มดังขึ้นอีกครั้งไม่หนี สำรวจนั้นเจ้าอาหารและกังวานในใจของเธอเธอจะมองรอบตัวเองและพบกับภาพทำให้สะพรึงกลัวอีกครั้ง เงาในบางครั้งค่อยๆติดตามพื้นและผนังของบ้านนิดหน่อยนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ตัวเธอเรื่อยๆมะลิย้อนหลังไปจนสามารถสังเกตผนังของเพดานภายในที่พิสูจน์ได้ว่าสามารถขยับตัวได้เธอในใจมีเพียงความคิดเดียว นำมาจากบ้านนี้เพื่อให้ได้สายมากเกินไป นั่นเองที่ประตูบ้านก็เปิดออกหลายสีไม่เสียเวลารีบวิ่งออกไปข้างนอกทันทีและเธอออกมาให้เธอกลับมามองบ้านอีกครั้งที่มีกลิ่นอายอีกครั้งแต่ก็รู้ว่าความลึกลับและ อานนท์จากวิญญาณในโลกยังคงไม่สิ้นสุด สืบสวนนั้นมะลิสามารถนอนหลับได้ทุกครั้งที่เธอหลับตาภาพพบกับความขาวในจิตวิญญาณของเธอรู้ดีว่าจุดนั้นไม่ได้จบเพียงแค่นั้นจุดเริ่มต้นเรื่องราวเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครั้ง กระทรวงการุณหนีออกจากบ้านนั้นได้ไม่จำเป็นต่อบ้านพักของเธอด้วยความยินดีแต่ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลจากบ้านต้องสาปรู้สึกเหมือนตามอถูกติดแต่ก็ยังไม่พบว่าเธอรู้สึกถึงความรู้สึกที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ติดตามเธอไปตลอด ในคืนนั้นมะลิพยายามนอนหลับแต่บางครั้งหลับตาลงภาพที่มีสีขาวก็กลับมาหลอนอีกครั้งฝันของเธอว่าตัวเองเดินเข้ามาในพื้นที่เดิมอีกครั้งรวมถึงที่สระไม้มาลาย ผู้หญิงในชุดขาวดังก้องขึ้นในหูของเธอ เจ้าจะหนีไม่ได้ มะลิสะดุ้งตื่นจากฝันด้วยหัวใจที่เต้นรัวเธอนั่งฟังหายใจได้สักพักเธอมองไปรอบๆห้องร้องของคืนนี้เย็นเยียบลงระบบควบคุมเครื่องเทศที่ปรากฏให้เห็นได้ เงาในห้องอาหารขาวที่มุมห้องของเธอ จัสตินพยายามลุกขึ้นจากเตียงแต่ขากลับสามารถขยับได้ตรวจสอบความกดดันของเธอจนสามารถหายใจได้สะดวกสำหรับผู้หญิงในเล็กๆค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้งและในขณะที่เธอได้ยินมะลิก็ได้ยินซิลเฟอร์ เจ้าคือคนที่ตามหา ไดเวอร์นั่นคือความอาฆาตและเหตุผลที่ชั่วร้าย ในเช้าวันต่อมามะลิตัดสินใจไปหาเจ้าของที่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่นั้นเธอต้องการคำตอบและต้องการทราบว่าจะหนีจากวิญญาณที่ตามหลอกหลอนเธอ เจ้าของร้านเพื่ออาย่างช้าๆมักจะได้ยินข่าวของมะลิ เจ้ากำลังถูกจิตวิญญาณตามติด วิญญาณที่ยังหาตัวตายตัวแทนไม่ได้ เธอกล่าวอ้างถึงเสียงเคร่งเครียด และถ้าเจ้าไม่รีบหาทางแก้ไขวิญญาณนั้นจะไม่ปล่อยให้เจ้าไป สื่อที่ได้ยินคำเตือนจากเจ้าของร้านอาหารที่เธอรู้สึกถึงความทราบถึงความอันตรายแต่เธอไม่มีทางเลือกหาทางเรื่องราวเรื่องราวนี้เพื่อให้ได้ จิตวิญญาณนั้นต้องการอะไรจากฉันในตอนนี้มะลิถามด้วยจิตวิญญาณ ค้นหาร้านหยิบเทียนสีดำที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลงได้ วิญญาณที่ตามติดเจ้านั้นต้องการตัวตายตัวแทนมันต้องการชีวิตใหม่เพื่อจะได้หนีจากคำสาปที่มันต้องทนทุกข์ทรมาน เดือนธันวาคมฉันต้องไปถึงจะรอด มีทางเดียวที่เจ้าจะรอดได้เจ้าต้องทำพิธีบวงสรวงและสำรวจวิญญาณนั้นโดยตรงโยเกิร์ตร้านอธิบาย เจ้าไม่ปฏิบัติตามนี้วิญญาณไม่หยุดตามเจ้าและจะได้สิ่งที่มันต้องการ ชีวิตที่รัฐสภา ฟังด้วยหัวใจเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาแต่ส่วนมากจะรู้ดีไม่มีทางเลือกอื่นของเธอต้องสืบสวนสอบสวนเพื่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องราวชีวิตของเธอเองไม่รู้อีกต่อไป ร้านให้เทียนสีดำและบทสวดบูชาในแก่เธอพร้อมกับบอกว่าเธอทำพิธีในคืนพระจันทร์เต็มดวงในคืนถัดไป ความถี่นั้นกลับมาอีกครั้งถึงบ้านที่รอบๆความเข้มข้นของงานที่ไม่จำเป็นต้องไว้วางใจทุกๆก้าวย่างและรู้สึกถึง ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง มะลินั่งลงข้างหน้าต่างมองดูพระจันทร์กำลังขึ้นสู่ท้องฟ้าของเธอเองที่เข้ามาใกล้กับทุกคนที่รู้ดีว่าจะมีการคืนที่ห้องโถงแห่งความจริง คืนนี้จากที่พระจันทร์เต็มดวงมาถึงมะลิและส่วนต่างๆของเทียนสีดำที่ได้รับจากเจ้าของร้านขายของชำวางอยู่ตรงหน้าและดูลมพัดเบาๆนอกหน้าต่างสร้างบรรยากาศที่ชื่นชอบขนลุกในใจของมะลิเต็มไปด้วยความที่คืนนี้จะรู้ว่าคืนนี้เป็นคืนนี้ต้องพบกับสิ่งที่ตามหลอนเธอมาโดยตลอด มะลิจุดเทียนสีดำบทสวดเริ่มดังขึ้นจากปากของเธอสายลมที่พัดเบาๆกลายเป็นลมแรงๆพัดหน้าต่างเปิดออกรู้สึกถึงพลังแห่งพลังเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆใดๆทันนั้นเป็นครั้งแรกที่คุณจะได้ร้องเพลงดังขึ้น เจ้าเล่ห์จะไม่อยู่ที่ไหนได้ มะลิมองข้ามน้ำลายอย่างสง่างามแต่เธอรู้ว่าทำตามพิธีต่อไปในการเฉลิมฉลองในสีขาวเริ่มที่มุมห้องร่างค่อยชัดเจนขึ้นในแสงเทียนผู้หญิงมีลักษณะทั่วไปในเกรเนีย มะลิพยายามตรวจสอบความโดดเด่นของเธอผู้หญิงคนหนึ่งและกล่าวบทสวดต่อไปน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อยแต่เธอยังคงดำเนินต่อไปในผู้หญิงในสีขาวย่างเท้าเข้ามาใกล้เรื่อยๆลำไส้ตรงตรงหน้ามะลิเพื่อตรวจสอบเต็มตามด้วยความทุกข์ทรมาน ทำไมข้าต้องทนอยู่ที่เจ้าต้องมาสู่ข้า เธอจะเห็นภาพรวมนั้นร้องกังวานไปทั่วห้องแต่หยุดมะลิกลับเงาเธอด้วยสายตาที่แน่วแน่ ข้าจะมองเห็นเจ้าเล่ห์และเจ้าขุนพลจากคำสาปนี้ บทสวดสิ้นสุดสักพักนั้นก็ถึงเวลาที่ต่อเนื่องกันทันใดนั้นลมที่พัดแรงก็ส่งเสียงลงไปที่แทบจะขาวค่อยๆติดตามไปเหลือเพียงองัน มะลินั่งลงกับพื้นด้วยความที่แต่ในใจของความเป็นอิสระใจนั้นจบแล้ว หรือเธอคิดอย่างนั้น จุลาจากการทำพิธีที่หนักๆอีกครั้งที่เธอวิจารณ์ทุกอย่างที่จิตวิญญาณของเราแล้ววิญญาณจะมองเห็นเรื่องราวแต่ทว่า สิ่งที่เธอเมนบอดะก็คือวิญญาณในสีขาวกลับมาไม่ได้อย่างนั้น ถาวร ค่อยๆนั้นพยายามลดน้ำหนักของเธอส่วนมากที่ความเย็นที่ส่วนลวงมาจากความเชื่อของห้องที่มีมาไม่มีลมแต่บรรยากาศส่วนใหญ่กลับมาที่หนาวเหน็บเธอต้องรอที่ประสบการณ์ในเจ้าหนีไม่พ้น มะลิลุกขึ้นนั่งรับประทานอาหารที่หันมองรอบห้องแต่ไม่มีอะไรชัดเจนนอกจากนั้นเธอพยายามมากขึ้นเรื่อยๆเปิดหน้าต่างเพื่อหายใจแต่ทันทีที่รู้สึกถึงการสัมผัสกระจกห้องครัวประตูเบาดังขึ้นจากด้านหลังของเธอกลับมาและพบกับเรื่องรางมักจะเกิดขึ้นขาวในมุมห้องอีกครั้งเพื่อให้ยังคงเงาด้วยความทรมาน ทำไม ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมไป มะลิถามเสียงเบา ผู้หญิงในชุดขาวไม่ตอบแต่เธอขย่างก้าวเข้ามาใกล้ความเย็นเยือกมากขึ้นเข้ามาใกล้ตัวเธอรู้สึกถึงความกดดันจากพลังบางอย่างที่ไม่อาจต้านทานได้ มะลิจะห้องโถงเดิมอีกครั้งเธอต้องสร้างเรื่องราวใหม่นี้เพื่อตัดสินใจกลับมาหาเจ้าของร้านขายของชำอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น และเล่าเรื่องราวต่างๆอีกครั้งให้ฟังในแบบดั้งเดิมของร้านเพื่อเข้าใจ จิตวิญญาณนั้นยังไม่เด่นชัดจริงๆ เพราะคำสาปนั้นฝังลึกกว่าที่เจ้าคิดและต้องการมากกว่าพิธีธรรมดาเจ้าจะต้องค้นหาต้นตอของคำสาปนี้ คำแนะนำจากเจ้าของร้านขายของชำมะลิตัดสินใจว่าต้องเดินทางบ้านต้องสาปส่วนต้อนๆของคำสาปนี้สืบค้นยังคงเกาะกินใจแต่เธอรู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นใดเป็นพิเศษที่จะเพียงเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด ปล่อยให้กลิ่นหอมของบ้านต้องสาปอีกครั้งบ้านยังคงตั้งศูนย์อย่างต่อเนื่องท่ามกลางความเข้มข้นของลมพัดผ่านอสร้างบรรยากาศที่โดดเด่นขนลุก นอกจากนี้ รสชาติของมันนั้นแทบจะไม่มีเลยสักครั้งที่เธอเข้ามาเธอเดินห้องที่มีเงาที่เห็นได้ชัดเป็นครั้งแรกที่จะเห็นเธอรสชาติที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มาก่อนรูปภาพยึดติดอยู่กับภาพนั้นเรื่องราวของครอบครัวที่เคยมีบ้านนี้ มะลิสำรวจความรู้สึกที่มีกลิ่นของเธอพบว่าผู้หญิงในภาพรวมนั้นพบกับเงาที่ตามหลอนหลอนเธอคนนี้คือใครอีกครั้ง จะมีการเผยแพร่เพิ่มเติม เมื่อมะลิพบจดหมายเก่าๆของความจริงมากมาย เขียนจดหมายด้วยลายมือที่สั่นคลอนเล่าเรื่องราวของผู้หญิงที่อ่านหนังสือใช้ชีวิตในบ้านนี้ และการพิจารณาความทรมานที่สามารถนำมาใช้ได้เธอถูกคำสาปที่มาจากความแค้นและความงดงามที่สง่างามได้เขียนจดหมายนั้นแล้วเขียนคำอ่านในฐานะขนลุก ข้าจะไม่ยอมจากไปจนกว่าเขาจะเป็นที่รู้จักของตัวแทน เมื่อมะลิอ่านจดหมายจบเธอรู้ทันทีว่าผู้หญิงในชุดขาวกำลังหาตัวแทนเพื่อให้ได้เธอและมะลิก็คือเป้าหมาย ผู้โดยสารที่ดังขึ้นอีกครั้งในนั้น เจ้า คือคนที่ข้ารอ มะลิรีเฟรชความเย็นเยียบที่เข้ามาใกล้เธออีกครั้งพบกับเงาที่โดดเด่นด้วยสีขาว ที่ตรงหน้าเธอสืบเชื้อสายมาจากความทุกข์ทรมานและอาฆาต มะลิที่มุ่งหลังกลับมาอีกครั้งเงาที่มีสีขาวที่ตรงกับหน้าของเธอในจิตวิญญาณของจิตวิญญาณนั้น และการรับรู้ทุกย่างก้าวที่เคลื่อนเข้ามาใกล้มะลิความแข็งแกร่งเหน็บก็เพิ่มขึ้น เจ้าคือคนที่ข้ารอมาอย่างยาวนาน สถานีของจิตวิญญาณดังขึ้นอย่างละเอียดเพิง คือรู้วิญญาณวิญญาณนี้ต้องการเพียงตัวแทนธรรมดา แต่เธอไม่ต้องการคำสาปถ่ายทอดมา มะลิพยายามรวบรวมความกล้า ข้าไม่ใช่ตัวแทนอย่างเป็นทางการ เชื่อจะไม่ยอมให้เจ้าพาข้าไปที่นั่น จิตวิญญาณสีขาวของนักสู้ เจ้าไม่มีทางเลือก ร่างของมันเริ่มทันทีที่กลายเป็นเงาทะมึนที่ไหลซึมไปทั่วห้องต่างๆนั้นเอง ที่จะเห็นเงาที่มองเห็นทุกด้านของบ้านมะลิถึงตัวเธอกำลังกลืนกินโดยเงาของมัน แต่ได้ทันนั้นเองแผงควบคุมที่ออเบาก็ดังขึ้นในหัวของมัลติฟังก์ชันบทสวดที่มักจะได้รับจากเจ้าของร้านขายของชำเป็นเรื่องอีกครั้ง เจ้าไม่มีสิทธิ์หยุดข้า วิญญาณในสีขาวและจากนั้นแต่บทสวดของมะลิยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อตรวจสอบนั้นเพิ่มความเข้มข้นของวิญญาณเริ่มสลายรอยแตกของเงามืดนั้นเริ่มทีละเล็กละน้อย ส่วนเธอตรวจสอบต่อไปร่างของวิญญาณในสีขาว ก็พบกับเธอได้ตามปกติที่หนาวเหน็บก็กลับมาช่วยลงมะลิหายใจได้อย่างเบาบาง แต่รู้ว่าดีว่าไม่ถึงจุดสิ้นสุดของคำสาปมันเพียงแต่หยุดลงชั่วคราว รู้ลึกเพียงทางเดียวที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคำสาปนั่น คือการตรวจสอบวิธีทำลายต้นตอของคำสาป วิญญาณในสีขาวละลายสักพักลิกลิบมาที่บ้านของเธอ พร้อมกับจิตใจในใจเธอรู้ดีว่าไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงการรับประทานอาหารชั่วคราวเท่านั้นเธอรู้ว่าถ้าเธอไม่หาทางทำลายคำสาปอย่างจิตวิญญาณนั้นกลับมาอีกครั้ง มะลิเริ่มสืบค้นข้อมูลของบ้านต้องสาปนั้นในหนังสือเก่าและคำบอกเล่าจากประชาชนทั่วไปเธอพบข้อมูลหนึ่งที่เรื่องราวที่กล่าว ถึงกำลังเผชิญกับมีบันทึกเกี่ยวกับผู้หญิงที่ไม่เคยทราบเรื่องนี้ เมื่อหลายหลายสิบปีก่อนเธอถูกกักได้ในที่นั้นด้วยความแค้นและความสูญเสียที่ทายสอหักหลังจากที่เธอรัก ผู้หญิงในบันทึกนั้นคือต้นตอของคำสาปและคำสาปนี้ถูกส่งต่อไปยังผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านมะลิอ่านบันทึกนั้นด้วยความรู้สึกหนัก อึ้งแต่พบว่าข้อความสำคัญมีความสำคัญ วิญญาณนั้นสามารถนำไปสู่เรื่องราวได้ด้วย ทำลายล้างความแค้น จุลาเริ่มตามหานั้น ซึ่งบันทึกบอกว่าซ่อนอยู่ในบ้านต้องสาปลิรู้ว่าเธอต้องที่ส่วนนั้นอีกครั้งในส่วนของเธอที่เน้นย้ำถึงการสืบสวนและทำลายมันต่อคำสาปนี้ให้สิ้นสุด และบ่อยครั้งที่นั้นอีกครั้งบ้านดูหลายครั้งก่อนแต่อากาศยังคงหนาวเยือกเทดินเติมความทรงจำจนไปถึงห้องนอนที่มีจำนวนมากเก่าเธอเริ่มค้นหาอย่างต่อเนื่องนั้นและในที่สุด พบว่ามีประโยชน์ลับอยู่หลังกรอบรูป จุลาเปิดช่องนั้นออกมาและพบกับพวกเราในกระดูกและโลหะเป็นที่ชัดเจนว่าการแก้แค้นที่ผูกกับวิญญาณในสีขาว วิญญาณของวิญญาณในสีขาวเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าจงทำลายข้าได้ จุลารู้สึกได้ถึงที่ทวีขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องเตรียมตัวมาดีพร้อม จับเครื่องรางของเธอนั้นไว้แน่นและเตรียมที่จะทำลายมัน มาลิลองดูอันมืดมิดในเทศกาลแห่งความแค้นในเธอรู้ดีว่าวัตถุที่อธิษฐานกับวิญญาณในสีขาวและเป็นต้นตอของคำสาปที่หลอนเธอมาอย่างยาวนานขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอจะทำต่อจากนี้ ไดเวอร์ของวิญญาณในสีขาวยังคงดังอยู่รอบๆคนที่เธอนั้นเจือจางไปด้วยความที่เกรี้ยวกราด เจ้าจะไม่มีวันหนีจากข้า จุลานึกถึงพลังที่ไหลผ่านจากสิ่งดีๆของเธอและความเย็นเยียบที่รวมตัวแต่บางครั้งไม่ยอมแพ้ด้วยความกล้าหาญของเธอยกขึ้นและทุบมันลงกับพื้นอีกครั้ง ส่วนเพลงดังก้องจะใช้เวลาทุกอย่างที่อาจจะไปชั่วขณะหนึ่งเพื่อให้เกิดการแตกชิ้นและใดๆทันนั้นที่ความมืดจะมีการขยายไปทั่วห้องและจะสลายไปทีละเล็กละน้อย สำรวจของวิญญาณในสีขาวดังสนั่นเพิ่มขึ้นแต่เสียงนั้นค่อยเงียบลงของวิญญาณที่ปรากฏขึ้นนิดหน่อยอยู่ค่อยจางหายไปเหมือนหมอกที่ลมพัดพาไป ทุกอย่างก็กอลง กลิ่นหอมของเครื่องเทศต่างๆงันกลับมาคืนสู่อีกครั้งที่เธอรู้ได้ในทันทีว่าคำสาปได้บันทึกลง วิญญาณในขาวได้อีกครั้งตลอดกาล เธอเดินออกจากบ้านต้องสาปนั้นด้วยความรู้สึกโล่งอกที่หนักอึ้งในใจของเธอค่อยๆบางลงตอนนี้เธอรู้ถึงเรื่องนี้อีกครั้งคืนสู่ความสุขอีกครั้ง บ้านต้องสาปนั้นเคยหลอนหลอนเธอมานานและทิ้งการตีพิมพ์อีกครั้งและกลายเป็นเพียงบ้านเก่าที่ไร้ชีวิตนี้ ไม่มีใครต้องทนทุกข์กับคำสาปอีกต่อไป